ถ้าหวังทำการเกษตรเป็นอาชีพเมื่อไหร่ ทุกข์ใจเมื่อนั้น ประโยคนี้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับใครที่ฝันอยากจะลาออกจากงานประจำมาทำเกษตร ใช้ชีวิต slow life ต้องไม่คาดหวังกับรายได้นะคะ ไม่อย่างนั้นชีวิตจะไม่ slow life แน่นอนค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันไม่ slow life ยังไงหลังจากที่เราเลือกการทำเกษตรเป็นอาชีพ แต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตตัดผักไปส่งลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้มีออเดอร์เข้าแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มีรายได้เล็กๆน้อยๆจากการปลูกผักนะคะ แต่ว่าปลูกไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> ถ้าลูกค้าสั่งจริงจังกันขนาดนี้สงสัยต้องได้ทำแปลงเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
Butterhead ห่อหัวสวยมากทุกคน ไม่อยากตัดเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ถึงเวลาแล้วมันจำเป็นต้องตัดนะคะ วันนี้มีออเดอร์สองกิโล
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะ ที่แฟนของผมลาออกจากงานประจำมาทำเกษตร สำหรับใครที่ได้ดูคลิป อี พี หนึ่งถึงสาม ก็จะรู้เลยนะคะว่าการลาออกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะคะ ทุกคนดู butterhead ค่ะ ห่อหัวสวยมากเลยค่ะ ไม่อยากตัดเลยนะคะ เสียดาย แต่ว่ามันก็จำเป็นค่ะ เพราะว่ามันมีออเดอร์เข้าเราใช้ชีวิตอยู่ในสวนแบบไม่มีรายได้มาเจ็ดเดือนเลยนะคะทุกคน
มือดำดำ
หมายถึงแฟนอะนะคะที่ไม่มีรายได้เลย ดำรงชีพด้วยการหาปลาค่ะ โชคดีมากเลยนะคะที่เราเลี้ยงปลาไว้เยอะ ไม่งั้นต้องอดตายแน่ๆ
อีกอย่างหนึ่งคือเป็นหน้าฝนพอดีก็เลยพอไต่กบไต่เขียดได้ด้วยค่ะ ไปรอบสอง
แต่มุมก็ยังคอยช่วยดูแลค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆภายในบ้านอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าอยู่มาได้ยังไงนะ จะเรียกว่าปากกัดตีนถีบเลยก็ว่าได้ค่ะ <laughs> อันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ลาออกจะลำบากแบบนี้นะคะทุกคน คือหมูอยากจะสื่อให้เห็นว่าช่องทางการสร้างรายได้ของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันค่ะ คนอื่นอาจจะมีรายได้ตั้งแต่ สองสาม เดือนแรกก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้วิธีการใดในการสร้างรายได้ อย่างแฟนของผมเองเขาก็มีวิธีของเขาอยู่แล้วค่ะ ผมก็ไม่อยากเข้าไปขีดเส้นให้เขามาก เพราะคนที่ทำจริงๆอ่ะคือตัวเขาไม่ใช่เรา มันอาจจะช้ากว่าคนอื่นบ้าง แต่มันก็เป็นวิธีที่เขาถนัดแล้วก็พอจะทำได้นะตอนนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็เริ่มมีรายได้เข้าแล้วนะคะทุกคน ยินดีกับพวกเราหน่อยนะคะ แต่ไม่ใช่มาจากการขายผักนะคะ มาจากการขายยางพารานั่นเองค่ะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือการทำสวนยางใช่ไหมคะ หลังจากที่ได้ดูแลใส่ปุ๋ยมาหกเดือนน่ะ วันนี้เขาก็ออกน้ำยางให้เราได้ขายแล้วนะคะ อาจจะยังไม่ได้มาก แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้าเราดูแลเขาดีๆอ่ะ เขาก็จะมีน้ำยางให้เราแน่นอนค่ะ วันนี้ตัดผักไปส่งสามรอบหมดแปลงเลยนะคะ ได้เงินมาประมาณสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ไปขายยางก้อนอีกประมาณเกือบร้อยกิโล มันเป็นเงินแค่ไม่กี่บาทค่ะทุกคน แต่มันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจสุดๆไปเลยค่ะ เสร็จภารกิจวันนี้แล้วขอตัวไปพักกินข้าวก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ